บทที่สิบสาม ใจอ่อน ผมงันไปกับเสียงสี่เสียงแปดที่เขาพ่นข้างหู จากร่างกายที่ขัดขืนเมื่อครู่ก็หยุดลงราวกับอัตโนมัติ ผมแพ้แล้วกับแววตาอ้อนวอนที่ส่งมา มันทัดใจจนไปต่อไม่ได้ ดิ้นรนไม่ไหว หรือผมจะชอบเขาเข้าแล้วจริงๆ นายตรีคชากับผมจ้องตากันครู่ใหญ่ ราวกับดวงตาของเราดึงดูดและโหยหากันและกัน ผมค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสพวงแก้มเรียบเนียนของเขาอย่างลืมตัว แล้วเกลี่ยนิ้วปาดน้ำตาที่กำลังคลอ ฉันคิดถึงนาย เขาพูดจบก็เอื้อมมือไปปิดม่านที่กั้นระหว่างที่นั่งตอนหน้ากับตอนหลัง แล้วสั่งสนธยาให้ออกรถทันที ออกรถสน ครับนาย นายตรีคชาก้มหน้าลงมาจูบผม ลูบคลำไปทั่วราวกับผมเป็นก้อนแป้ง ที่นึกอยากจะบีบนวดคลึงยังไงก็ได้ตามใจ เขารู้จักที่จะทำให้ผมโอนอ่อนตามเสมอ เริ่มด้วยการสอดลิ้นเข้ามาทักทายอย่างชาญฉลาด แต่ผมที่ยังพอมีสติอยู่บ้าง เงื้อมมือตบเขาไปเต็มแรง โอ๊ย นายตบฉันเหรอคี ถ้าไม่หยุดผมจะตบอีกรอบ ผมขู่ เขาชะงัก แต่มือยังคงรั้งมืออีกข้างของผม ที่กำลังเงื้อหมายจะตบอีกรอบ คุณทำกับผมแบบนี้ทำไม ฉันคิดถึงนายไง คิดถึงแล้วทำกันแบบนี้เหรอ ผมย้อน ฉันขอโทษ แต่ฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้ ผมตบเขาไปอีกที ไม่สนแล้วว่าเขาจะคิดยังไง เพราะผมโกรธที่ถูกเขาลากไปมาตามใจ เขาล้อเล่นกับผมซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ยังไงกัน ผมจะลง คุณสนช่วยผมด้วย ผมร้องขอให้สนธยาช่วย เขาจอดรถเข้าข้างทาง เปิดม่านมาแต่ไม่ทำอะไรเลย เพราะคำสั่งนายตรีคชา ทำหน้าที่ของนายไปเลยสน ครับนาย แค่นี้เหรอ ผมงง แล้วสนธยาก็ปิดม่าน ออกรถไปตามเดิม ไม่สนใจคำขอของผมอีกเลย ผมอยากจะกรีดร้องด้วยความโมโห แต่เพราะความช่างล่อลวงของเขา ทำให้ผมตกหลุมพราง มือที่ดันหน้าอกของเขา ค่อยๆตกลง จนเปลี่ยนไปโอบรอบคอของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็ถูกมือหนาของเขาล่วงล้ำเข้ามาขยำหน้าอก รถก็แล่นออกไปไกลจากที่ทำงานผมมากแล้ว ผมเริ่มมองหาทางหนีทีไล่เมื่อรถหยุด ไฟสัญญาณจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดง ผมเอื้อมมือไปปลดล็อกประตู แต่ก็ช้ากว่านายตรีคชาที่คว้ามือผมมากุมไว้ทั้งสองข้าง ด้วยฝ่ามือแข็งแรงของเขา ผมที่ดิ้นรนขัดขืนไม่ทันรู้ตัวก็ถูกเขากักกันไว้ในอ้อมแขนทั้งสอง อย่าดื้อกับฉันเลยคี เขาเค้นเสียงดูเจ็บปวด อย่าดื้ออีกเลย ขอร้องนะ ผมตกใจที่เห็นน้ำตาของเขา แต่ไม่พยายามที่จะแสดงออกถึงความห่วงใยให้จับได้ ผมไม่คิดเลยว่าแค่เพียงเห็นหน้านายตรีคชา ตอนที่ยื้อยุดกับพี่จุน ทำให้ใจที่ห่อเหี่ยวของผมกลับพองฟูขึ้นอีกครั้งราวกับสายไหม ผมคิดถึงเขาจริงๆนั่นแหละ คิดถึงตั้งแต่ครั้งนั้นที่เรามีความสัมพันธ์กันแล้ว เขาผละออกปล่อยผมเป็นอิสระ ดึงผมขึ้นมาจากแนวราบของเบาะ เราสองคนนั่งเงียบกันมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงโรงพยาบาล แม้ผมจะไม่เต็มใจ แต่ก็อยากรู้ว่าพ่อของนายตรีคชาเรียกผมมาทำไม ผมจึงลงรถตามเขาไป นายกลับไปก่อนได้เลยนะสน แล้วนายกับคุณ เอ่อ สนธยาเหลือบมองผม สลับกับเจ้านายของเขา แล้วก็พยักหน้ารับรู้ ส่งกุญแจรถให้ ผมเริ่มใจคอไม่ดี คิดว่าหากเยี่ยมเจ้าสัวเสร็จ จะหาทางชิ่งหนีนายตรีคชาให้ได้ แต่เขากลับคุมผมแจ ไปได้แล้ว เขาจูงมือผมให้เดินตามต้อยๆราวกับเด็ก ผมอายสายตาผู้คน จึงหยุดเดิน แล้วปลดมือเขาออก อะไรอีกล่ะคี ปล่อยมือฮะ ปล่อยทำไม คนมอง ผมอ้อมแอมตอบ ไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงสนทนาระหว่างเรา นายตรีคชายักไหล่ ไม่แคร์ใคร สอดนิ้วเข้ากุมมือผมทั้งห้านิ้วแทน ผมมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อสายตา อย่าทำแบบนี้เลยฮะ คุณไม่เห็นเหรอ คนมองเราด้วยสายตายังไง ก็ช่างเขาสิ ช่างได้ไงฮะ ผมโอดครวญแต่เขาก็ยังไม่ปล่อย บอกให้ปล่อยไง ผมอาย แต่ฉันไม่อาย โธ่คุณ ผมพูดไม่ทันจบ เขาก็กระตุกมือ ผมถึงกับชะงัก ที่แท้เป็นพยาบาลสาวที่ตรงเข้ามาสีหน้ายิ้มแย้ม วันนี้มาเยี่ยมเจ้าสัวดึกเลยนะคะ ครับ วันนี้มีเพื่อนมาเยี่ยมด้วยอีก ไม่ใช่เพื่อนครับ เขาตอบสั้นๆ พยาบาลสาวมองผมด้วยแววตาสงสัย เขาจึงโพล่งขึ้น พอดีแฟนผมเพิ่งเลิกงาน ก็เลยมาดึกครับ อ๋อ เหรอคะ ผมเห็นพยาบาลสาวสีหน้าพิกล ก็อยากหยุมหัวคนปากเสียขี้แกล้ง แค่นั้นยังไม่ขั้นสุดเท่าคำพูดต่อมา วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาแฟนมาเยี่ยมพ่อสามีสักหน่อย คุณ ทำไมล่ะ เขายิ้มตาหยีล้อเลียน คุณพูดแบบนี้ผมเสียหายนะ แล้วนายเสียหายคนเดียวที่ไหนล่ะ โธ่ ผมหมดคำจะพูด ไม่คิดว่านายตรีคชาจะหน้าด้านระดับสิบขนาดนี้ เออ เออ เขาพูดเล่นไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ผมโบกมือปฏิเสธ แต่นายตรีคชาไม่หยุด เขาโอบไหล่ผมแสดงความเป็นเจ้าของต่อหน้าผู้คน พยาบาลสาวมองผมกับเขาสลับกัน แล้วได้แต่อมยิ้ม เขาจึงพาผมที่ยืนตัวแข็งทื่อ เดินผ่านวอร์ดที่เต็มไปด้วยพยาบาล และญาติคนไข้ที่มาติดต่อ ไม่สนคนที่ผ่านไปมาจะลอบมองเรา ผมพยายามปลดมือเขาออกอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ จึงต้องยอมให้ลากไป กระทั่งถึงห้องคนไข้พิเศษ ผมอ่านป้ายชื่อคนไข้ที่แปะอยู่หน้าห้องในใจ นายคชาเจริญสิริกุล เป็นเจ้าสัวคนนั้นจริงๆ ที่ให้คนมาจัดงานศพให้ปู่ ดีเหมือนกัน ผมอยากจะไปขอบคุณเขาที่ช่วยเป็นธุระจัดงานให้ นาฬิกาติดผนังบอกเวลาสี่ทุ่มกว่า ในห้องจึงมีเพียงแสงไฟสลัวจากหัวเตียงและหน้าจอโทรทัศน์ที่ให้ความสว่างภายใน เจ้าสัวคชานอนหลับอยู่บนเตียงคนไข้ ใกล้กันมีเด็กหญิงนารานอนคุดคู้อยู่บนโซฟาเบด พี่เลี้ยงของเธอรีบลุกมาต้อนรับทันที คุณตีมาทันเวลาพอดีเลยค่ะ จิ๋วต้องขอตัวกลับก่อน ดึกแล้วทิ้งลูกไว้กับพ่อมัน พ่อหลับไปนานหรือยัง นายตรีคชาถามเสียงเบาหวิว พี่เลี้ยงพยักหน้า เขาจึงหันไปที่เด็กน้อย แล้วนาราล่ะ เล่นจนเหนื่อยก็เลยหลับไปแล้วค่ะ ดี งั้นเดี๋ยวฉันจะพานารากลับบ้านเอง จิ๋วกลับไปก่อนได้เลย แล้วนายจะพาคุณหนูกลับเองได้เหรอคะ ได้สิไปเถอะ เกิดถ้าคุณหนูตื่นมาไม่เห็นแกจะอาละวาดไหมอะคะ พี่เลี้ยงชื่อจิ๋วถาม สีหน้ากังวล ราวกับกำลังสองจิตสองใจว่าจะกลับหรือไม่กลับก่อนดี นายตรีคชาพยักพเยิดมาที่ผมแล้วบอก ไปเถอะ วันนี้ฉันมีผู้ช่วยแล้ว นาราชอบเขา นายตรีคชาบุ้ยใบ้มายังผมที่ยืนงงเป็นไก่ตาแตก ส่วนพี่เลี้ยงสาวรีบพยักหน้ารับคำ ก่อนจะผละออกไปอย่างรีบเร่ง ผมมองตามไปจนประตูห้องปิด เขาจึงจูงมือผมเข้ามาที่เตียง ปรากฏว่าเจ้าสัวไม่ได้หลับ แต่มองมาที่เราอยู่แล้ว มาแล้วเหรอเจ้าตี ครับพ่อ เจ้าสัวพยักหน้า แล้วมองเลยมาที่ผม พร้อมรอยยิ้มจางๆ เขาดูเป็นคนแก่ใจดี ไม่มีพิษมีภัย ไม่เหมือนลูกชายที่สุดแสนจะเจ้าเล่ห์สักนิด ผมรู้สึกคุ้นหน้าเจ้าสัวคชามาก คุ้นมากจริงๆ นั่นคีตาใช่ไหม ฮะ ผมรับคำ เจ้าสัวพยักหน้ากวักมือเรียกผม มาหาตานี่มา ตาเหรอ เขาเรียกตัวเองว่าตาเหรอ นายตรีคชาดันหลังผมให้เข้าไปใกล้ ทีแรกผมก็ขืนตัวเล็กน้อยไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่เจ้าสัวคชายื่นมือสั่นเทามาจับมือผม บีบเบาๆ แล้วผมก็เห็นน้ำตาเจ้าสัวกำลังคลอเบ้า ใจผมกระตุกวูบทันที น่ารัก หน้าตาเหมือนแก้วตา แกว่าไหมเจ้าตรี ครับพ่อ ตาดีใจที่ได้เจอตัวแกสักที เจ้าสัวพูดไม่พอ ยังมองสำรวจผม ผมมองนายตรีคชาสลับกับคนที่เรียกตัวเองว่าตา แล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี คุณอยากเจอผมทำไมเหรอฮะ ตามีเรื่องจะตกลงกับคี เจ้าสัวคชามองหน้าผม ด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา ผมค่อยใจชื้นขึ้นมาได้ จะตกลงกับผมเหรอฮะ ใช่ เจ้าตรี พ่ออยากคุยกับคีตาตามลำพัง แกไปรอที่ห้องรับรองก่อนไป อุ้มนาราไปนอนที่ห้องนั้นด้วย ครับพ่อ เออ นายตรีคชาว่าง่ายมากเลยแฮะ พออยู่ต่อหน้าพ่อ เขาก็เหมือนลูกช้างหายตกมัน ตอบรับเชื่องเชื่องจนผมอดหมั่นไส้ไม่ได้ เพราะทีเวลาพูดกับผม อะไรที่ไม่ได้ก็ต้องได้เสมอสำหรับเขา อีกคนเผด็จการนี่ ผมนึกทึ่งในตัวเจ้าสัวที่แม้จะป่วย แต่ก็ยังดูมีบารมีหลงเหลืออยู่ ผมจ้องมองนายตรีคชา อุ้มน้องนาราพาดบ่าแล้ว ได้แต่นึกสมเพชตัวเอง ตั้งแต่จำความได้ พ่อกับแม่ของผมก็ไม่อยู่แล้ว ผมไม่มีพ่อแม่คอยเอาใจเหมือนน้องนารา ก็เลยไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นจากอ้อมแขนของพ่อ ไม่เคยเลยสักนิด อ้อมกอดของพ่อมันจะอบอุ่นขนาดไหนกันนะ ผมเผลอมองเขาเปิดประตูห้องข้างๆเข้าไป แล้วปิดลงด้วยความรู้สึกอิจฉานิดๆ แล้วผมต้องรู้สึกแปลก เพราะสัมผัสจากเจ้าสัวคชาที่บีบมือผมมันแน่นกว่าเดิมจนผมเจ็บ เจ้าสัวต้องการพบผมมีอะไรหรือเปล่าฮะ มี นั่งก่อนสิ ผมนั่งลงข้างเตียงอย่างว่าง่าย เจ้าสัวยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน พยายามขยับตัวลุกขึ้นพิงหัวเตียง แต่ก็ไม่มีแรง ผมรีบลุกพยุงเจ้าสัวแล้ว หยิบหมอนหนุนวางตั้งที่หัวเตียงให้พิง เจ้าสัวคชาไอโครกโครก หลังจากขยับตัวขึ้นนั่งจนหน้าเขียวหน้าเหลือง ผมได้แต่กังวล จะออกไปเรียกพยาบาลกับนายตรีคชา แต่เจ้าสัวห้ามไว้ ไม่ต้องตามหรอก แต่ว่าผมหันรีหันขวาง เมื่อเห็นอาการเจ้าสัวสงบลงจึงนั่งลงข้างเตียง ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ล่ะ ผมลงเรียนคลาสเปียโนกับทำงานร้านสะดวกซื้อฮะ ไม่คิดจะเรียนต่อปริญญาตรีเหรอ อยากฮะ แต่ผมยังไม่พร้อม ก็ผมไม่พร้อมจริงๆนี่นา เขาว่ากันว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน ผมก็ยึดคตินี้แหละ เพราะยังมีเวลาให้เรียนรู้อีกมากตลอดชีวิตนี้ แต่ผมคงไม่จำเป็นต้องบอกเหตุผลกับใคร ทำไมล่ะ หรือว่าไม่มีเงินเรียน เจ้าสัวถาม สีหน้าแสดงความห่วงใยจนผมรู้สึกได้ แต่ผมก้มหน้าเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ ตาถาม ทำไมไม่ตอบ ผมมีฮะ แล้วทำไมไม่เรียนต่อล่ะ รู้ไหม ความรู้สำคัญมากนะ สมัยนี้เรียนไม่จบมีใบปริญญาเป็นใบเบิกทาง เราจะใช้ชีวิตยากมากเลย ผมรู้ฮะ แต่เจ้าสัวไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ถึงจะไม่รู้ว่าเจ้าสัวรับผมเข้าตระกูลเพราะสงสารที่ผมตัวคนเดียว หรือพ่อปู่ขอร้อง แต่ผมสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินทองของตระกูลเจริญสิริกุลแม้แต่บาทเดียวฮะ คิดว่าฉันห่วงเรื่องเงินเหรอ แล้วเจ้าสัวห่วงเรื่องอะไรถึงอยากพบผมล่ะฮะ ที่ตาเป็นห่วงก็เพราะว่าเราเป็นหลานของตา อะไรนะฮะ เจ้าสัวลูบหัวผมแผ่วเบาก่อนจะเล่าต่อ แม่ของเราชื่อแก้ว เป็นลูกสาวคนกลางของตา ส่วนพ่อของเราชื่อพัด เป็นลูกชายคนเดียวของสมศักดิ์ พวกเขาพบกัน เพราะตากับปู่เป็นเพื่อนรักกัน แต่เพราะพัดเป็นนักดนตรีไม่มีอนาคต ตาจึงสั่งห้ามพวกเขาคบกัน แล้ว แล้วทำไมผมหลุดปากไป แม้จะรู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าพ่อกับแม่ถูกรถชนตายพร้อมกัน วันที่ผมเกิด แต่ผมก็ยังอยากรู้จากปากใครสักคน ที่อยู่ในช่วงเวลานั้น พอจะไขความกระจ่างให้ได้ แล้วเจ้าสัวคชาจะคือคนคนนั้นหรือเปล่า พวกเขาหนีตามกันไปจนตกระกำลำบาก คนของตาตามไป เจอจะพาแม่เรากลับ แต่แก้วไม่ยอมกลับ จะอยู่กัดก้อนเกลือกินกับพ่อของเรา ตากับปู่จึงทะเลาะกัน ตอนนั้นปู่พาเราหนีตา หายไปเป็นปีกว่าจะกลับมาเปิดร้านที่ตลาด ผมเป็นหลานของคุณจริงๆเหรอฮะ ผมถามย้ำอีกที ก็เราเป็นลูกแก้วตาก็ต้องเป็นหลานตาถูกแล้ว เจ้าสัวตอบอ้ำอึ้ง ผมได้ยินเสียงประตูห้องข้างๆเปิดออก จึงเหลือบมองไปเห็นนายตรีคชาลอบฟังอยู่ ผมก็รู้สึกผิดขึ้นมา ถ้าหากผมเป็นหลานเจ้าสัวจริง เป็นลูกแม่แก้วตา งั้นก็แสดงว่าผมกับนายตรีคชานั่นเป็น เป็น เป็นกันเหรอ ผมลุกจากเก้าอี้ ปาดน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่ได้ตั้งตัว รู้สึกผิด รู้สึกบาปกับสิ่งที่ได้รับรู้ นอกจากเรื่องพ่อกับแม่แล้ว ผมกับนายตรีคชาที่มีอะไรกันแล้ว ยังมีศักดิ์เป็นน้าเป็นหลานกัน แสดงว่าผมมีอะไรกับน้าของตัวเองสินะ ผมอยากอาเจียนจนลุกแทบไม่ทัน ผมจะกลับแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนสิคี เสียงเจ้าสัวคชาเรียกผมไล่หลัง แต่ผมไม่สนใจฟัง ก้าวพรวดพรวดเปิดประตูออกจากห้อง โผเพไปตามทางเดินเงียบกริบ หมายจะไปให้ถึงลิฟต์ที่เร็วที่สุด ก่อนที่นายตรีคชาจะทันรู้ตัว แต่ จะไปไหนคี ผมหันขวับไปตามแรงดึง ยิ่งเห็นหน้าเขาผมก็ยิ่งโมโห จนอดใจไม่ไหวต้องตบเขาไปอีกที อะไรเนี่ย นายตบฉันอีกแล้วนะ เขาตวาด ผมไม่นึกกลัวว่าเขาจะตบผมกลับสักนิด แต่ที่กลัวคือนรกที่กำลังจะกินหัวผมต่างหาก คุณมันชั่ว เอ้า นายด่าฉันทำไมเนี่ย คุณรู้ว่าผมเป็นใคร แต่ก็ยังมีอะไรกับผม ก็แล้วยังไง ผมจ้องเขาอย่างตกตะลึง เขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลยสักนิดหรอ ไม่มีความสำนึกเลยหรือไง ผมผิดหวังในตัวเขา จนไม่อยากแม้แต่จะให้เข้ามาแตะเนื้อต้องตัว ผมสะบัดเขาออกอย่างแรง คี นายฟังก่อน ผมไม่ฟัง อย่าดื้อนักได้ไหม เขาว่าผม แต่มันคือคำตำหนิไกลๆ ที่คนอย่างเขาทำเรื่องผิดศีลธรรมกับหลานตัวเอง ยังมีหน้ามาสอนผมอีก คุณ คุณมันชั่ว คุณมีอะไรกับหลานของตัวเองได้ยังไง คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสิ นายกำลังเข้าใจผิด มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่ได้ยังไง เจ้าสัวพูดให้ผมฟังเต็มสองหู ผมตวาดแล้วจิ้มนิ้วกับหน้าอกเขาอย่างแรง คุณเป็นน้าผม คีเดี๋ยวใจเย็นก่อน เรื่องนี้ฉันอธิบายได้ ผมไม่เชื่อคุณแล้ว แต่นายต้องเชื่อ ไม่เชื่อ เราสองคนสบตากัน ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ผมรู้ว่าคำพูดของผมไร้กาจแค่ไหน แต่คงไม่เท่ากับที่เขาทำให้ผมต้องรู้สึกแย่หรอก ผมไม่ฟังคำแก้ตัวของนายตรีคชาอีก พอเสียงลิฟต์ดังประตูเปิดออก ผมก็สะบัดมือเขาที่เกาะกุมมือผมจนหลุดก้าวเข้าไปในลิฟต์ เราสองคนยืนประจันหน้ากัน แน่ล่ะ คราวนี้เขาตามผมไม่ได้อีก เพราะเขามีน้องนารารออยู่ที่ห้อง ผมถือโอกาสที่เขาละล้าละลังอยู่ กดลิฟต์รัวๆ จนกระทั่งปิด ผมเห็นแววตาตื่นตระหนกของเขา แต่เราควรจบสิ้นกันสักที ผมจะไม่มีวันให้เขาเป็นผู้ปกครอง ไม่ให้เขามาหาผมเจอ และไม่ให้เขาเข้ามาบงการชีวิตของผมได้อีกต่อไป